แบงก์ชาติจีนซื้อทองคำสำรองเพิ่มคาดหนุนราคาทองโลก ธนาคารกลางจีนเปิดเผยการซื้อทองคำสำรองเพิ่มขึ้นอีก 32 ตัน เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่า 1.8 พันล้านดอลลาร์ โดยนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนกันยายน 2562 ที่ธนาคารกลางจีนเปิดเผยการเพิ่มทองคำในระบบทุนสำรอง ส่งผลให้ปริมาณทองคำสำรองของธนาคารกลางจีนเพิ่มขึ้นเป็น 1,980 ตัน หรือมูลค่า 1.12 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ รายงานระบุว่าจีนเป็นประเทศที่มีทองคำสำรองมากเป็นอันดับ 6 ของโลก โดยสหรัฐมีทองคำสำรองมากที่สุดถึง 8,133.5 ตัน และจากข้อมูลของสภาทองคำโลกเปิดเผยว่า ในไตรมาส 3 ที่ผ่านมาธนาคารกลางทั่วโลกเข้าซื้อทองคำในปริมาณมากเป็นประวัติการณ์ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางจีนและธนาคารกลางทั่วโลก จะเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำในตลาดโลก หลังจากปรับตัวลงอย่างมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ